โอเคคือถ้าดานนี่ผ่านแล้วสบายละดดนนี่ดานนี่มันเหมือนดานวัดใจไงคือถ้าผ่านพ๊บมันจะโอเคละ

มอันนี้ลก่อนก่อน้างเสตัวั้ัานนะพอแล้วเนันะดียตรนี้กเีนี้เอกคนนั้งนี้แหดตงันันๆลงหน ต้องัวาก็มันเลื่อนลงไปเดี๋ยวมันลงไปเองดันดันดันยกแขนดันดันดันยกแขนก็อันนี้ไงอันนี้ายเอาเลยเทให้มันลื่นโอเคโอเคตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ Vi ser! Vi ser! ก่อนตะกี้มันอ้าขาไงวิธีมันอ้าขาไหยเอียงตัวมันก็เหลเอียงหน่อยนึงตัวต้องตรงตัวตรงหลังตรงแขนตัวตรงหลังตรงยกแขนอีทีอีทีอีทเนี่ยตะกี้มันอ้าขาตะกี้ขามันอ้ามันก็เลยตัวมันก็เลยเอียงไงอ้าขาทีนี้อีทีนั้อ่าพอแล้วปะมันพอไม่พอยังไม่ครบเลยมาเนี่ยมามาอามาเข้ามาเข้ามา เอากันไปด้วยครับอ่ะเอา <coughs> Go <coughs> แต่ว่ามันต้องมีมันต้องแนวระดับช็อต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 เอาเอาไว้ลงเป็นคลิปริ้วแล้วไปตัดเอาตัดเอาใช้โปรแกรมตัดได้อยู่